สวัสดีครับ สวัสดี FC เรืองชัยแทรกเตอร์ FC New Holland นะครับ วันนี้พบกับเซลต้อมนะครับ จะพาชมบรรยากาศนะครับ การนะครับดีมอน รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์รุ่น TT 4.75 75 แรงม้าครับ วันนี้นำส่งคุณแม่ปาริชาตินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม กำลังนะครับ ตั้งองศาผานพวนเสร็จนะครับ ลงสู่แปลงแล้วนะครับ ครับท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถติดต่อได้ที่นะครับ บริษัทเรืองชัยมอเตอร์เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ ทั้งจังหวัดมหาสารคามและบุรีรัมย์นะครับผม ติดต่อเซลล์ต้อมได้โดยตรงนะครับ 0808071595 ครับ พี่ช่างเล็กนะครับกำลังลองนะครับ ยกแรก
ถ้าเราก็บ่เอามาเทจักเทื่อ ไม่คู่ให้
ไถลองก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันต้องเผาอีกนะ
ครับผม เผาก่อน
เผาก่อน
เพราะถ้าพ่อฮู้จักระบบก็สิน่าสิไถได้อยู่
ไถได้อยู่ แต่มันเคยรู้ระบบแล้วไง ถ้ารู้ระบบแล้วก็ไม่เป็นไร
เกียร์มันละพ่อสิต่างกัน แต่ว่าคันนั้นมันเป็นเกียร์ธรรมดา
แล้วในอีกตัว
ตัวนี้เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังเด้
เดินหน้าถอยหลังคือสอง
สับสนบางที ยกขึ้นไป
แรงดีแรงไม่ตกนะครับ TT 4.75 75 แรงม้านิวฮอลแลนด์ครับ ขับง่ายขับคล่องนะครับ ไปแล้ว ฟังเยอะนิดนึงครับ <laughs> ครับท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง ติดต่อได้นะครับ กับเซลต้อมครับ 0808071595 บริษัทเรืองชัยมอเตอร์ เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ 0808071595 ครับ เซลต้อมครับผม